ไม่ใช่กลับมาคลิปของเรา มามาเดี๋ยวเราลอง test เลยแล้วกันนะ อันนี้คือเรากดเลนได้แล้วนะ ผมจะกดกลับป้อมในวินาทีที่ถูกจังหวะนะครับ อ๋อ ก็สวัสดีครับ วันนี้คือผมมี trick หรือเทคนิคนะครับ มาพาทุกคนไปลองไปลองเล่นดูนะครับ แต่ว่ามันเป็น trick เทคนิคที่แบบเราต้องอ่าต้องแม่นนิดนึงนะ คือมันเป็นเทคนิคสำหรับ offlane นะครับ เพราะว่ามันมีอ่าตัว offlane ที่แบบ warp warp ไปไหนก็ได้ในป้อมนะครับ มันมีทั้งหมดประมาณอ่าสิบป้อมใช่ไหมแต่ว่าป้อมป้อมต้องไม่แตกนะครับ คือไปไปไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นเทคนิคลับเหมือนเรามีรูอี้อยู่ อยู่ติดกับมีรูอี้ประจำตัว offlane เลยนะครับ คือแบบเราสามารถเติมเลือดได้นะครับ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงครับอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องกดให้โดนจังหวะแบบพอดิบพอดีเลยนะครับ โอเคนะ ตัวไหนก็ทำได้นะ ย้ำเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าหลายคนคงอาจจะแบบงงนะครับ แบบว่าต้องใช้เอโนนอหรือมูราดไหม คือมูราดมันทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือที่ผมจะทำนะ มันจะเป็นอ่าไงอะเอาเป็นว่าผมจะเล่นแวนนะกันนะตานี้ คือมันไม่มี skill ไหนเป็นแบบ มี skill ไหนที่แบบมันพุ่งนะครับ มันเป็น skill ตีธรรมดาเดินโง่ๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในอ่าในส่วนของตัวเกมแล้วนะ คือผมเอาแวนมา off เนี่ย ผมจะโดนเขาเขาด่าไหมนี่ โอเค ยืนชนกับรูบูนะครับ คือเป็นงานง่ายเลยนะครับ <laughs> สำหรับเรานะ แต่ถ้าเจอยีน่านี่งานหยาบนิดนึงนะครับ อันนี้เจอรูบุขอเป็นว่า ไปครับ วีล่ามาฟิกหนีเลยครับ จังหวะนี้ เสียฟิกตั้งแต่ต้นเกม ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมทำไม คือวันนี้เราไม่ได้มาจะแบบเน้นการเล่นนะแต่คือเราจะมาใช้บัตรนะครับ โอเค รูบูรูบูรูบูตีกับภูเราตีนกไปครับ อันนี้เป็น sup ตัวใหม่คือค่อนข้างโกงนะครับ มันค่อนข้างโกงนะเอาจริง ผม โอ้รูบู มันจะมาเพื่อยกผมเล่นๆเนี่ยเหรอใครไปครับ มานาก็จะหมดอีก โอ้ยตอนนี้ ดอลล่าโอเค ดอลล่าคิซี่มาอีก อะไรเนี่ยโอ้ยมันจะได้ไอ้นี่ไหมนี่ มาอีกละคือรูบูไม่มี skill ไกลด้วยก็ลืมนะครับ มาเราก็แบบฟาร์มไปก่อนนะเออเราเราแอบฟาร์มไปนะครับ โอเค ถ้าทีมนั้นไม่โปรเกินไปแบบว่าเล่นเกมเร็วนะ เราดึง late ได้นะครับ แต่ว่าแวนมันก็ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยมาดีใครไปครับ มันต้อง flick stun เล่นครับ ตีไปครับ โอเค ได้อยู่ เอ้ย โอ้โหโดนยกครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ กลับก่อนนะครับ กลับมาเอามังกรของเราก่อน ไม่ใช่กลับมาคลิปของเรา มามาเดี๋ยวเราลอง test เลยแล้วกันนะ อันนี้คือเรากดเลนได้แล้วนะ ผมจะกดกลับป้อมในวินาทีที่ถูกจังหวะนะครับ อ๋อ ปึ๊บ นี่เห็นไหมรอบแรกติดเลย เป็นไง
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เป็นไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ตึงก็ล่ะ ไปครับ ต่อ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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันนี้แหละครับ คือความโกงของมันนะ ในการเล่น offlane นะ เอาจริง คือถ้าผมทำไปนี่ ผมไม่รู้ว่าทีมจะแก้ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเขาตั้งใจนะ แต่ว่าโอกาสทำติดคือ ยากมากนะครับ ดูบู warp ไปไหน ไม่ให้ warp ไม่ให้ warp เฮ้ยมันจะเอาว่ะ โอ้มันเปิดตีแล้วนี่ เฮ้ยผมตายแล้วนี่ นี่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 โอเค พลิกหลบ โอ้ผมว่าผมไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ยรอดเฉยว่ะ เฮ้ย ไม่น่ากลับไปเลย สวย คือเราไม่ไปบนแล้วนะ เรากลางก่อน คือ โอ้วีล่าวีล่า เฮ้ย สวย สตัน ดูด โอฟิก วีล่าฟิกนะครับ เราจะรู้ รู้เลยประมาณว่าอีกประมาณ เฮ้ย มันปรับใหม่แล้วนี่ มันคำนวณแบบนี้ไม่ได้ละ เฮ้ย เอลสู เมื่อกี้ เมื่อกี้แกดึง ดึงโดนเอลสูเหรอ เฮ้ย โอ้โห แรด แรดโยงสวย โดน โดนผม ตายไป คือถ้าเกิดว่าใคร ใคร ใครที่แบบ คือแวนระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับ ใครที่แบบ เล่นแบบแล้วมันไม่ ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ แบบคือถ้าเล่นตามเซตที่ผมนะ ออกเป็นดาบธนูตีไกลก็ได้นะ กดที่มันจะตีไกลประมาณสองสามวิอะครับ เฮ้ย ฟิก แก๊กฟิกอีกละ ช่องผมนี่หมานกับแก๊กแบบนี้เหลือเกินนะครับ ไป มาดิ พิซซี่ เอาเปล่า นี่แลกไป ยังไงก็ไม่รอดแล้วล่ะ ไป สวย เฮ้ย ทีมเบิร์ดค่อนข้างดีนะครับ ทีมไฟ
ทายสิว่าใครกำลังมา
ไปครับ ถางป่าไปครับ
รวมตัว
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สวย ต้องฟิก ต้องฟิก สวย เอา เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆ อย่างมันโดนมังกรหรือคองตีตายวะ อย่างทีมเรานี่ มัน มัน มันอะไรนี่ มันเอ๋อป่ะนี่ มันก็เอาจนมันตายเนาะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มามา เราใกล้ได้ spear แล้วครับ เดี๋ยวจะจะได้รู้ความแรงนะครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อันนี้เซตเวียดนามนะ เออ ต้องให้เครดิตเขาครับ เขาผมเห็นผมเห็นใน TikTok แล้วกัน เห็นไม่เล่นอย่างตึง ก็เลยเล่นตามนะครับ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
มาดิมาดิ ยกใคร ยก ยกใครน้อง ยกใคร ยกใครล่ะ ตาย อีกทีเดียว เฮ้ยผมตาย เฮ้ยผม ผมเล่นเกินไปอ่ะ โอ้ย กูเมื่อกี้น่าจะได้สองแล้วนะ เราต้องออกห่างๆเฮ้ย โอ้คุณตายอีกแล้วนี่ เฮ้ยแรดเพื่อนเติมน้อย โอ้แรดไม่ทันนะ โอเคครับ เมื่อกี้สดเกินนะ ตายไปสองรอบอะ เฮ้ยสวย ล้างแค้น สวยไปโอ ไปกดติ เก็บตัวแตกตี แตก แตก มาของขึ้นละ สวย
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะโจมตีบ้านศัตรูเลย
ตัวเดียวเอาอยู่เปล่า เอาผมอยู่ไหมแค่นั้นแหละ
สุดยอด
โอเคอยากกดดันตีละ ดึงมา สวย อยากได้ โอเคจบครับ มาดีกันไม่ทันหรอกครับ แวนซอยเร็วขนาดนี้นะ โอเคต้องมาลุ้นก่อนนะครับว่า คือนอกจากผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครนะครับ จะได้ เอ็ม วี พี โอเค ผมน่าจะได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ หวังว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับนะ ผมก็หวังไว้แบบนั้นเหมือนกันนะว่าคลิปผมคลิปนี้ผมจะมีประโยชน์สำหรับ offlane ในหลายคนนะ เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ โอเค บาย